ตัวชัชนกเปลี่ยนมาขึ้นรถยนต์กระบะอีกคันหนึ่ง
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะสวยดี
โดยมีอเนกเป็นคนขับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอหาดใหญ่
แปรงฟัน แปรงฟันแปรงฟัน
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ตัวเองชำนาญจากนั้นก็เอาชัชนกไปัเผานั่งยางในจุดที่พบศพ
น้องกล้าแปรงฟันเหรอคร บเอ้าไม่ใช่ครับ เอ้ย
คดีนี้ตำรวจสภโคกโพจับตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสามคนแล้วตามหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานี
อ่ะแปรงฟัน แปรงฟันแปรงฟัน หึ เก่งจังเล
คือนายอเนกรัตนพันธ์หรือว่านายเนกวัยสามสิบแปดปี
ย แปรงฟันเองด้วย เก่งจังเลยครับ
นายอดุลซาหรือว่านายแอร์วัยสามสิบสามปีแล้วก็นายนันทพงษ์จันทพัฒน์หรือว่านายเบียร์วัยสามสิบสามปี
หึ โอ้โห
จากการสอบสวน
ไม่ใช่ครับเอ้ย
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าอุ้มชัชนกมาเผานั่งยางจริงๆโดยทั้งสามคนที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยโดนแจ้งข้อหาหนักนะคะคือปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นหรือกระทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพร่างกายร่วมกันมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนนะคะส่วนสาเหตุที่ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอุ้มฆ่าเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันให้แน่ใจก่อนว่าเศษชิ้นเนื้อที่เจอตรงจุดเผานั่งยางเนี่ยคือนายชัชนกจริงๆค่ะ
เก่งจังเลย น้องเก่งจังเลยครับ
ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาหน่อยตีหนึ่งนะฮะแถวบางเขนนะครับ
หืม ไหนฟันขาวยังแม่ดูสิ
คือวัยรุ่นเนี่ยบุกมาหาคู่อริที่บ้านมาแทงเขาเจ็บไปสองคน
อ่ะยิ้มดิ อ่ะยิ้มหน่อย
อืม
แล้วก็หลบหนีไป
ดูฟันหน่อย ยิงฟันหน่อย
เพื่อนของคนเจ็บรู้ข่าวก็ยกโขยงกันมาจะมาช่วยเพื่อน
ค่ะ
โดยพกปืนปากกามาด้วย
อืม
โอ้
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุตรงนี้พอดีก็เจอกันเอง
น้ำลายกระเด็น
ค่ะ
ก็จับไปนะฮะคนที่พกปืนมา
ทำแรงจังเลย หึ
นี่ช่วงตีหนึ่งนะฮะคือเลือดอาบ
เฮ้ยกัดเลยลูก <laughs> มันเขี้ยวเหรอ
เลือดแตกเลยนะครับ มีเหตุทะเลาะวิวาทมีคนถูกแทงสองคนนะครับตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าในซอยลาดประเขาเจ็ดสิบหก
น้องกันเหมือนเขี้ยวเหรอ อืม
ในแขวง
อืมอืม
อนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพนะครับ
อืม แผงใหญ่เลย
บ้านหลังเกิดเหตุมีคนเจ็บสองคนครับ
ดูดกินด้วย
คืออัดนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีถูกแทงเข้าใต้ราวนมซ้าย กับบิวอายุยี่สิบสามถูกแทงใต้รักแร้ขวาหน้าอกด้วยไหปลาร้าซ้ายด้วยแขนซ้ายด้วยข้อมือซ้ายด้วย ตำรวจตอนที่มาระงับเหตุเนี่ยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุสังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นสี่ห้าคน
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
มีพิรุธ
แปรงทุกวันฟันจะสวยดี
ก็เลยไปตรวจค้นนะครับ แล้วก็จับกุมด้วยนะเพราะว่าหลังจากตรวจค้นเนี่ยเจอคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีชื่อกันนะ
น้ำลายกระเด
พก็ปืนไทยประดิษฐ์เป็นปืนปากกามาหนึ่งกระบอก
น ไม่ใช่คร
มีกระสุนปืนขันาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งนัดด้วย
บอีกด้านหนึ่งลูก no
พกเอาไว้ในกระเป๋ากางเกง
no
กันเนี่ยบอกว่ามี เพื่อนโทรมาบอกว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นคู่อริบุกมาทำร้ายใช้มีดแทงจนบาดเจ็บ
no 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 อ่ะ no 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 no
ตัวของกันกับพวกอีกสี่ห้าคนก็รีบมาช่วยเพื่อน
ครับ
สาเหตุคาดว่า มาจากเรื่องผู้หญิงเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะฮะสำหรับักันนะฮะที่พกปืนปากกามาคือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่ ไม่ใช่คร บ
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ทีมข่าวของเราได้กล้องวงจรปิดนะครับก่อนจะเกิดเหตุ
ไม่ใช่
พบว่าคนก่อเหตุมีสองคนนะครับสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ไม่ใช่ครับ อีกด้านหนึ่งครับ อืม
มาจอดรถทิ้งไว้หน้าปากซอยห่างจากบ้านหลังเกิดเห ตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรจากนั้นเดินเข้าไปในซอยไปหาคนเจ็บ
ไม่ใช่ครับ
จากนั้นหนึ่งในคนก่อเหตุก็วิ่งมาสตาร์ทรถรอ ก่อนที่อีกคนจะวิ่งตามมาและกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปด้วยกัน
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
โดยได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก่อนที่ทั้งคู่จะวิ่งมาขึ้นรถหนีไป
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะสวยดี
โดยใช้เวลาก่อเหตุเพียงเจ็ดนาที
อุ้ยน้ำลาย น้ำลายเต็มเลยลูก
วันนี้เราส่งคุณบอมอนุวัฒน์ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับพบกับนายสมพศ
สะอาดแล้วมั้งแม่ขอหน่อย ไม่ให้เหรอ
คนคนดูแลหอพักอยู่ในชั้นสาม
อ่ะ แม่ขอหน่อย
คราบเลือดยังกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งห้องนะครับส่วนคราบเลือดตรงบันได
ขอหน่อยครับ พอแล้วครับ สะอาดแล้วครับ
เจ้าของหอล้างออกไปแล้ว นายสมพศบอกว่าห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องของนางสาวพนักกรมาพักอาศัยอยู่กับคนเจ็บได้ประมาณ
มาเร็ว แม่ขอหน่อย มาแม่แปรงด้วย แม่แปรงได้ไหม
สามสี่เดือน
โอ้ย
แต่ว่ามีการพาคน
ให้แม่แปรงด้วยหน่อยมา
เข้าออกทั้งชายและหญิงอยู่ตลอดนะครับเกรงว่าเป็นการมั่วสุม
อ่ะ มาเร็ว
จึงไล่ให้ออกตั้งแต่เดือนแรกแต่เขาไม่ยอมออกกันนะครับ
ให้แม่แปรงด้วยครับ
คืนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังโวยวายว่าไล่จับมันไล่จับมัน
ไหน มีคนใจดีให้แม่แปรงฟันได้ไหม
แต่กลัวก็เลยไม่กล้าออกมา
น้อง
ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าทำอะไรกับห้องที่เกิดเหตุรอตำรวจมาเก็บข้อมูลก่อนก่อนจะทำความสะอาด
น้องกะ
ยอมรับว่ารู้สึกเบื่อและก็ท้อนะฮะที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้
<laughs> มีใครใจดีให้แม่แปรงด้วยไหม มา มาเร็ว
มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับนางพรสวรรค์ดีจรัสบอกว่าขณะเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนสี่สิบนาที
มาเร็วฮะ ให้แม่แปรงด้วยมา เอ้า ใจร้ายจัง ไม่ให้แปรงด้วยเหรอ
ตอนนั้นหลับไปแล้วแต่ได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุสองคนวิ่งลงมาจากบริเวณชั้นสามของหอพัก
หืม หืม ไม่ใช่หรอก
พร้อมกับมีเสียงตะโกนดังมาจากห้องของคนเจ็บบอกใครทำใครทำช่วยด้วยพี่ผมโดนแทง
หืม หืม
ตอนแรกคิดว่าผัวเมียทะเลาะกัน แต่ไม่ใช่ จากนั้นก็ให้ลูกชายขึ้นไปดูแล้วก็แจ้งกู้ภัยชาวบ้านก็ช่วยกันอุ้มคนเจ็บลงมานะฮะในสภาพที่จมกองเลือด
ไม่ใช่หรอกนะให้ทำให้
ซึ่งปกติห้องนี้จะอยู่กันสี่คนเป็นผู้ชาย
แปรงฟัน แปรงฟันแปรงฟัน
ส่วนตัวไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
แปรงทุกวันฟันจะสวยดี
แต่เชื่อว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุวางแผนและตั้งใจมาก่อเหตุ
แปรงฟัน แปรงฟันให้ถูกวิธี
เพราะฝ่ายผู้ก่อเหตุปล่อยลมยางรถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บด้วยนะครับ แล้วก็ตัดกล้องวงจรปิดภายในหอพัก
ไหนฟันสะอาดยัง แม่ดูหน่อยอ้าปาก
ให้หันไปที่อื่นอีกหลายตัว
อ่ะ อ้าปาก
นี้มันก็บอกว่าไอ้เด็กที่อยู่ในห้องที่ว่าถูกแทงอ่ะ
อะไร
พี่ ช่วยเพื่อนช่วยพี่ผมด้วยพี่ผมถูกแทงก็ตะโกนลงมาให้คนช่วยไง
หืมหืม เอ้
นั่นแหละลูกชายลูกชายพี่กับ
ยน้ำลาย น้ำลายน้ำลายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกยายอ่ะก็เลยขึ้นไป ไปเอาคนเจ็บลงมา ใช่ก็กับไอยงแบบมันงอตัวอยู่อย่างเงี้ย ก็มาก็มากองอยู่ตรงเนี้ยมันบอกพี่ผมไม่ไหวแล้วเลือดมันออกเยอะไง
ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังเบอร์ของคนเจ็บนะครับก็คือนัทนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
สะอาดหรือยังครับ
แม่ของนัทรับสายนะครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรา
ยิงฟันหน่อยไหน
บอกว่าตอนนี้ลูกชายบาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะโดนแทงเข้าใต้ราวนมข้างซ้าย
ไหนครับ ยิงฟัน
แพทย์ผ่าตัด
ยิ
ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วแต่ลูกยังไม่ฟื้นนะครับยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
งฟัน อืมอืม
แม่บอกว่านางสาวพนักกรเนี่ยเพิ่งเลิกกับลูกชายก็คือนัทเมื่อ
อืม